บททดสอบเพื่อหาบุคคลที่แข็งแกร่ง การหาคุณสมบัติในการไปทดสอบในสนามวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ณ สนามวิญญาณบริสุทธิ์ พลังงานสีเขียวที่เปล่งออกมาจากสัตว์ร้าย จะสามารถดูดซับได้โดยผู้ที่มีความสามารถและแข็งแกร่งเท่านั้น นี่คือสนามวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ใช่หรือไม่ มันมีพลังงานที่น่าเหลือเชื่ออย่างมาก พวกเราได้เวลาแล้ว ที่พวกเราจะกระจายตัวไปยังพื้นที่ต่างๆในสนามวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ หรือพวกเราจะใช้การสุ่มไปยังพื้นที่ต่างๆล่ะ ยังไงซะวิธีนี้มันก็ยังเป็นวิธีที่ยุติธรรมเลยนะ น่าเบื่อจริงๆ ลิ้นตรงเจ้าจะต้องกลับบ้านไปอย่างตัวเปล่า ข้าสัมผัสได้ถึงพลังงานลึกลับ แน่นอน นั่นก็เป็นเพราะกระดูกพระเจ้าโบราณ เจ้าสัมผัสได้ในที่นี้ ไม่แน่ในเวลานั้นเจ้าอาจจะได้พบกับสัตว์ร้ายที่มีพลังมากกว่าระดับนิพพานก็ได้ ในพื้นที่รอบๆนี้ข้าสัมผัสได้ว่าลินหลางเทียนยังมีกระดูกนั่นด้วย ถ้าเราได้มันมา มันก็เหมือนเราได้โบนัสถึง200เท่า ดังนั้นตอนนี้พวกเราไปค้นหาสมบัติลึกลับนั่นกันเถอะ เจ้าโชคดีที่มีข้ามาด้วย ข้ากำลังไปแล้วตรงๆน้อย งั้นข้าจะให้เสี่ยวหยานไปกับท่านด้วย ในตอนนี้ข้าคงต้องนั่งฝึกที่นี่ในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ หลินหลางเทียน เจ้าคิดจะทำอะไร ข้าต้องเสียใจกับเขาในครั้งนี้ด้วย เพราะข้าจะจัดการกับเขาในที่แห่งนี้ซะ หลินหลางเทียน เจ้าและเขาก็เป็นคนในตระกูลเดียวกันนะ ข้าหวังว่าเจ้าจะสามารถใช้ชีวิตอย่างสงบสุขได้ หากเจ้าทำเช่นนั้นน่ะ บางทีเราอาจต้องการเขาในอนาคตก็ได้ เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนั้นไปหรอก ขอบคุณองค์ชายสามที่มีความเมตตากับข้า ท่านไม่จำเป็นต้องหยุดเขาหรอก ปล่อยให้เขามาหาข้าเลย ท่านไม่จำเป็นต้องช่วยข้า เดี๋ยวข้าจะจัดการเอง เจ้าจะต้องตาย เพราะว่าข้าแข็งแกร่งกว่าเจ้า หลินตง ข้าจะทำให้เจ้าต้องอับอาย จงขยายภูเขาสุยตา คิดจะใช้เคล็ดวิชากระจอกกระจอกต่อกรกับข้าเหรอ เกิดอะไรขึ้นที่นั่น ทั้งคู่นั้นต่างก็มีพลังโจมตีที่ทรงพลังมาก นี่เป็นการโจมตีที่ดีที่สุดของข้า ทำไมมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เจ้าทำให้ข้าต้องอับอาย เจ้าบังคับให้ข้าต้องใช้มันเองนะ ทักษะเกิดกินมังกรวาลี นั่นมันคือทักษะอสูรวาลีที่ทรงพลังอย่างมาก ทำไมหลินหลางเทียนถึงมีทักษะที่แข็งแกร่งแบบนั้นกัน มันช่างทรงพลังอะไรขนาดนี้ หลินตง พลังบ่มเพาะทั้งหมดของเจ้า จะต้องเป็นของข้า มันเร็วเกินไปที่เจ้าจะมีความสุข เจ้าคิดว่าจะเล่นทักษะกระจอกกระจอกของเจ้าต่อหน้าข้าได้อย่างนั้นหรือ เหมือนว่าสมองของเจ้าจะได้รับความเสียหายนะ พ่นมันออกมาให้หมด มังกรวาลีของข้าถูกดูดกลืนโดยหลินตง นี่มันเกิดอะไรขึ้น เจ้านั่นมันมีพลังขนาดไหนกัน จงออกไปจากตรงนี้ซะ อะไรกัน มันคือพลังอะไรกัน ทำไมเพิ่งถึงได้ทรงพลังขนาดนี้ ฮะ มังกรวาลีที่ทำจากสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ของข้ามันถูกดูดกลืนโดยหลินตง หลินหลางเทียน สระน้ำวิญญาณบริสุทธิ์ของเจ้า มันได้เดินทางเข้ามาในนี้แล้ว ลองคิดดูสิ หากเจ้าไม่มีมัน นี่มันคืออะไรกัน ช่างเป็นอะไรที่น่ารังเกียจ เอาพลังของข้ากลับมาให้ข้าซะ ฟินิกซ์สวรรค์ของข้าจงไปซะ ภูเขาสุยตาจงเพิ่มแรงโน้มถ่วงเพื่อสนับสนุนข้า ข้าต้องใช้โอกาสนี้เพื่อฆ่าเขาหลินหลางเทียน ข้าจะส่งเจ้าลงนรกเอง กระจกล่อวิญญาณ กำแพงกระจกวิญญาณ พลังมืดนี่น่ารำคาญจริงๆเอามันออกจากข้าซะ ข้าจะคอยดูการกระทำของเจ้าว่าเจ้าจะทำยังไง ลองดูดัชนีสวรรค์ของข้าหน่อยเป็นไง โดยดินตรงผู้นี้ ระวัง ท่านมิงน้อย ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า ร่างกายของลินหลางเทียนนั้นยังสามารถฟื้นสภาพกลับมาได้อยู่ เอ๊ะ นั่นคืออะไรกัน นั่นคือวิญญาณที่ทรงพลังมาก ท่านปรมาจารย์ เราต้องฆ่าหลินตง เขาได้ทำลายรูปแบบและพลังงานของข้า ข้าไม่สนสิ่งนั้น ข้าต้องการที่จะชนะ เจ้าต้องการปรับเปลี่ยนรูปแบบของเจ้าใช่ไหม มันจะเป็นแบบนั้นไปได้อย่างไร ท่านปรมาจารย์มู่ ข้าจะยอมจ่ายทั้งหมดเพื่อฆ่าไอเด็กบ้านี่ ไม่งั้นพวกเราจะมีปัญหาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คงไม่ได้หรอก มันยากที่จะฆ่าตอนนี้ ทำไม ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในร่างกายของเด็กคนนี้ ข้านั้นได้ต่อสู้กับมันด้านล่างของสระน้ำแห่งนี้ แต่ข้าก็ไม่สามารถแม้แต่จะจับตัวมันได้เลยด้วยซ้ำ เจ้านั่นหลอกเอาพลังของข้า ข้าจะไม่สนเรื่องนี้ได้อย่างไร ข้าไม่สามารถเพิกเฉยต่อเด็กคนนี้ได้ เจ้าต้องรู้จักวิธีควบคุมตัวเองซะบ้าง หากตัวตนของข้าถูกเปิดเผย จะเป็นสิ่งไม่ดีสำหรับเจ้า จะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่แท้จริงนั้น คงไม่มีใครสามารถผ่านบททดสอบนับพันไปได้หรอก มันก็ใช่ เจ้าคนต่ำต้อย ข้าน่าจะทำลายตระกูลของเจ้า แต่น่าแปลกใจที่เขาได้รับการปกป้องจากสิ่งลึกลับอยู่ นั่นคือเหตุผลที่เขากล้าดูดซับพลังวิญญาณของข้าได้แบบไร้ค่า ข้านั้นปล่อยให้คนพวกนี้อยู่ตรงหน้าของข้า พวกเขานั้นเฝ้ามองเรื่องตลกที่จะเกิดขึ้นกับข้า เจ้าทำให้ข้าต้องอับอาย ไอ้เด็กเวร อีกไม่นานข้าจะทำให้เจ้าต้องตาย โดยไม่มีสถานที่กำเนิด